เอาวางค่ะ เอาวางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะไปไหนกันจ๊ะ
ไปบ้านตายาย
โห เหรอ เราไปนอนไหนนะ
นอนตาเจน
เราไปนอนเต็นท์ค่ะ
นอนเต็นท์ค่ะ
ค่ะ ไปนอนที่ไหนคะ
ไปนอนที่ตั้งแคมป์ค่ะ
<laughs> ที่ตั้งแคมป์ค่ะ สุดยอดค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่แม่สรวยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะไปตั้งแคมป์ที่ไหนนะคะ
มีแค่บทบางครั้ง
เดี๋ยว แม่ต้องไปตรงไหนเนี่ย ดีเซล อันไหนก็ได้ใช่ไหม แม่เติมน้ำมันก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราแวะเติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะไปรับคุณพ่อจ้า คุณพ่ออยู่ไหน คุณพ่ออยู่ไหนคะ คุณพ่ออยู่ที่ทำงานค่ะ เออค่ะ อ๋อ อันนี้มีอะไร อันนี้มีอะไร เป็นซุ้ม ซุ้มอะไรไม่รู้ ร้านอาหารหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้มันมีร้านนะคะ ไม่แน่ใจมันคืออะไร มันเป็นซุ้มก็ได้พี่ ใกล้ถึงแล้ว ชมวิวนะคะ
สวยนะ
สวยไหม สวยไหม เดี๋ยวเราไปดูที่ที่เราจะกางดีกว่าค่ะ อันนั้นก็สวยเหมือนกัน อันนั้นก็สวยเหมือนกันนะคะ
สวยกว่านี้เห็น
นี่พระอาทิตย์ละ
อีก 200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
200 เมตร ไหนปะ 200 เมตร ยัง
สวนตาพุงเหรอ มีการสวนตาพุงวะ
ไม่ใช่ เมฆสีขาว ไม่ใช่ อันนี้กิโลเมตร นี่สวนตายาย ไม่ใช่
คุณมาถึงแล้ว
เอ้า ตอนนี้เราหลงนะ ไม่หลงนะคะ ตอนนี้เราขี่รถเลยมานะคะ ต้องย้อนกลับไป
ทำไมอะ
<laughs> เข้าใจว่าคือ มันจะอยู่ติดกับอันนี้เลยค่ะ กิโลเมตรที่ อะไรนะ 4 กิโลเมตรสวนตายาย อยู่จุดเดียวกันเลยค่ะ เนอะเดี๋ยวกำลังย้อนกลับไปนะ ว้าวไหม แล้วคืนนี้เราจะเห็นเมืองแม่สรวย นี่
แล้วก็จะได้ดูดาวตกด้วย
มีดาวตกหรือเปล่ามาลุ้นอีกที ตอนนี้นะบอก คุณมาถึงแล้วแต่เราก็เลย
ฝนตกเลยฮะ เดี๋ยวมีลมขึ้นละ
นี่นะคะ เมฆสีขาวนะคะ ถึงแล้ว
อุ้ย ได้เหรอ
เมื่อกี้เฮาเลยนะจ๊ะ ได้หมดอ่ะ
น่ากลัวเสียวก็
ต้องลงไปข้างล่าง นี่นะคะนี่ โล 4 สวนตายายนะ
เดี๋ยวพี่โจนหน่อย
ก่อนนะเฮ้ย ลงหลุมนี่ก่อน คะ เดี๋ยวระบายสีเราแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ค่ะ อยากกินน้ำไหมคะ ปอนอ่ะ เดี๋ยวให้กิน ให้กิน
นั่งนี่อ่ะ
นั่งให้น้อง จะแล้วกี่โมง
ขยับเก้าอี้ออก
ลุ้นนะคะว่าคืนนี้เราจะเจอฝนไหม ถ้าเจอฝนก็ดีนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราจะได้เห็นทะเลหมอก ฝนดีดไหม
ใครคะตกแล้ว ไม่รู้ว่าใครดีที่สุด หมวก
ผมจัง
ฮะ
คนแรก 37 ตัว
คือใคร
เวอร์
อันสี่ อันสี่
922
แม่ดูก็น่าจะที่เขาเลือกนะ ลมนี่เขาเลือกนะ
วันนี้เรามาถึงแบบค่อนข้างเย็นนะ กว่าจะจัดเซตอะไรเสร็จก็มืดแล้วนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ พร้อมกับรีวิวห้องน้ำเนาะ ตอนนี้ก็กินชาบูหมูย่างนะคะ ชมบรรยากาศเมืองแม่สรวย
แม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นทะเลหมอกกันค่ะ
แม่
เงียบเหงามากนะคะ ทั้งลานนะ เราเหมาลานเลยวันนี้ ไม่มีคนเลยนะคะ แล้วดูแล้ว ฝนน่าจะตก หวังว่านะ หวังว่าจะตกนะคะ ตอนนี้ก็เลยลดไอ้ตรงหน้าเทอร์เรสค่ะ ลงมานะคะ ป้องกันฝนสาดนะคะ นี่
แม่ดู
เมื่อคืนฝนตกนะ แต่ว่าเราก็นอนสบาย รอบนี้เรามากับตัวนี้นะคะ Naturehike Village 13 ค่ะ กันฝนได้ดีนะ กันฝนได้ดีเลยแหละ เต้นโชว์แล้วหนึ่ง เต้นโชว์แล้วหนึ่ง เอาเต้น ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะ ที่สำคัญที่นี่คือมาถึงนะ เขาให้เปลี่ยนรองเท้านะคะ เขาจะมีรองเท้าบริการนะคะ มีรองเท้าให้ เพราะฉะนั้นคือก่อนมาเนี่ย ก่อนจะเข้าน้ำก็เปลี่ยนรองเท้าเนาะ เพื่อความสะอาดนะคะ เนี่ย แป๊บหนึ่งค่ะลูก จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีอยู่สองห้องนะคะ จะเป็นชักโครกแบบนี้เนาะ เหมือนกันนะคะ หน้าตาของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ จะมีห้องนี้ ห้องนี้นะคะ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือให้นะ แล้วก็โซนนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ น้ำแรงพอสมควรเนาะเพราะว่าเมื่อคืนเรามาอาบน้ำนะคะ เสร็จแล้วที่อยู่ใกล้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ซิงค์นี่เนาะซิงค์ล้างจานนะคะ มีให้ครบครันนะ โอเคเลยนะคะ ถือว่าห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะปูกระเบื้องเรียบร้อยเนาะมันจะขึ้นไปไหนคะ หนูไปทำอะไรมานะ ไหน
บ้านใครอ่ะ
บ้านของพี่ๆไงคะ
ขอพี่อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่
อุ้ยไหนขอดูหน่อยสิ ในมือมีอะไรนะ อะไรเหรอเอ่ย
ต่อไป
ดอกไม้สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองค่ะ
โอ้ทำไมหนูตก
ทำไม โอ้
โอ้ หน่อไม้ก็ตายด้วย
ตัวอะไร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  กินเนี่ยตัวอะไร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 
ไม่แลมี่
ไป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 
ที่สวยว่า ขอคิดแผลได้ไหม คิดแผลได้ไหม คิดแผลได้ไหม ใช่นะทำไม วิชารักถูกกุ๊กโบแล้วล่ะ
น้ำพี่
น้าหนู
น้ำหนู
ว่าไงคะ
พี่ก็บอกว่าได้พี่ก็ว่า
โอ้
น้ำหน
น้ำของน้องกรีนค่ะ
ู
ไม่ใช่น้ำของพี่ก้าวสิ ไหนน้ำของหนูค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วหนูที่จะเจอนะคะ หนูที่ไร นี่ก็ต่อไปคอยถวดนะคะ ที่ห้าสวัสดีค่ะ นี่ก็ต่อไปนะ
เดี๋ยวว่าเลย
ต่อมาที่เราเก็บเมื่อกี้ เรียนบ้านเลยนะ นี่ ก็ถูกขยายบริค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่เราก็หมุน
เดี๋ยวมาได้
ให้จบไปเลยค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
ข้าวเหนียวอุ่นๆนะคะ กับ หมูย่างโอ้โห
chemicals, they take us higher.
มื้อเช้าของเรา
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
หนูกินอะไรคะ
กินแค่มาก่อน
แก้วมังกรอร่อยไหมคะ
ยาย
อร่อย
As the after
ก็ตกใจหมดเลย
lay awake,
อืมใช่ค่ะ
หนูเอง
the glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
ค่ะ เราจะกลับไปนะคะ